เมื่อเราได้วสวดมนต์บูชาพระธนตรายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตังใจแน่วแน่มุ่งตรงเดนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิเดวขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายๆหลับตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบายสบาย อย่าให้เปลือกตาปิดสนิทจนเกินไปนะจ๊ะหรือจะไปบีบหัวตาอย่าไปกดลูกในตาให้หลับตาพริมิมเหมืนอนป,ปือตานิดนิดคือหลับตาพอสบายสบายต้องสบายนะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเราทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยให้ผ่อนคลายตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้าศีรษะลำคอบ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลายกล,ล้ามเนื้อบริเวณลำตัวขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเทา้าให้ผ่อนคลายปรับท่านั่งให้ถูกส่วนขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีเลยจ๊ะ ทุกส่วนของร่างกายต้องผ่อนคลายและกระทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้มีความสุขสงบเย็นให้ใจเป็นสุขสงบเย็นสบายสบาย หรับตรงนี้สักก่อนนะจ๊ะสีเวลาสักหนึ่งหรือสองนาทีเนะี่ยให้ทึกส่วนพลอนคายให้ใจสบายเบิกบานแช่มชื่นสะอาดบริสุทธิ์ผองใสใครกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องคนเรื่องสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเราเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งใจของเราต้องก่งกลีงยงใสๆ สะอาดบริสุทธิ์ไม่ให้ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนียวไปรั้งเรื่องอะไรเลยนะจ๊ะใจตั้งกิงกลีงทำตัวเหมือนอย่างเราอยู่คนเดียวในโลกคล้ายๆเราอยู่คนเดียวในโลกใจกิงกลีงใจใส,ไส ตรงนี้สักหนึ่งนาทีนะจะให้มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจให้ใจใสใสใจเย็นเย็นให้ใจใสใสใจเย็นเย็นให้ใจเก่งเกลี้ยงพเรามีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจแล้วนะี เราคน้อมใจกลับเข้าไปสู่ภายในในกลางกายของเราให้ใจไปหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุมอยู่ที่โซนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา องนิ้วมือนะจ๊ะโดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากท่านขวาทะลุปไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นด้ายทั้งสองตัดการเป็งกากบ,บาด จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือสมมติเราในชี้คืนี้กลางวางซ้อนกันและวนำไปทาบตรงจุดตัดของเส้นได้ทั้งสองโศขึ้นมาสองนิ้วมือเครียกว่าศูนกลางกายฐานที่เจ็ดให้เอาใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ คือค่อยๆวางเบาๆค่อยๆวางใจเบาๆส,สบายได้ยจำง่ายๆววาอยบริเวณกลางท้องในระดับที่เรามั่นใจว่าตรงน,นี้คือสนยนกลางกายฐานที่เจ็วางเบาๆแตะใจไปเบาๆ ใจเป็นของละเอียดอ่อนเราต้องค่อยๆวางอย่างนิ่งๆนุๆน่มๆเบาๆ,ๆสบายๆและกำหนดบริกรรมมันในมิตรขึ้นมาในใจให้ใจมีที่ยึดที่เกาะเพื่อจะได้เชื่อมกับศูนย์กลางกายฐานที่เจนาย จะได้เชื่องมาตรงนี้ได้นะจ๊ะจะได้ไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นในการกำหนดบริกรรมมาีมิตรเป็นภาพทางใจเช่นดวงใสใสรลอเพชรสักเม็ดหนึ่งหรือก็น้ำแข็งใสๆสขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะ อย่งน้าก็เท่ากับแก้วตาของเราอะเอาพอดีพอดีที่เรามีกวานรู้สึกว่าพึงพอใจเป็นเพชรใสใสหรือกอนน้ำแข็งใสใสหรือเราคุ้นเคยกับการนึกถึงภาพประทรรูปองค์พระที่เราเคารพกราบไหว้บูชาทุกวัน เราจะคุ้นเคยกับการนึกถึงภาพองค์พระเราจะนึกเป็นภาพองค์พระก็ได้นะจ๊ะเป็นบริกรรมาในมิตรที่ยึดที่เกาะของใจเรานึกเอาขนาดองค์พอดีพอดีที่เราพึงพอใจไว้กลางท้องใม่ต่างหันหน้าออกไปทางเดียวกับดวงเรานะจ๊ะ หรือเราจะนึกถึงพระเดชคุณหงวงปู่ทองคำรรที่อยู่ข้างหน้าเรานี้ไปไปี่สูนน์กลางกายฐานที่เจดก็ได้โดยให้ท่านหันหน้าออกไปทางดีกระตของเราเหมือนเรามองจากด้านบนด้านเสียนขอท่านลงไปด้านล่างนะจ๊ะเหมือนมองท็อปวิวอ่ะ เอาขนาดพอดีพอดีที่เราพึงพอใจนึกได้อย่างง่ายๆอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะคือเราคุ้นเคยแบบไหนแล้วก็เอาแบบนั้นเป็นบริกรรมมณีมิตรที่ยึดที่เกาะของใจเรามาให้ใจเราไปฟุ้งซ่านไปคิดเรื่องอื่น ต้องนึกให้ต่อเนื่องอย่างสบายสบายด้วยอย่าหลุดสคำนะจ๊ะต้องจำทุกคำนะต้องนึกถึงบริกรรมบาิมีิตอย่างใดอย่างหนึ่งให้ต่อเนื่องอย่างสบายสบายคล้ายกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย ให้นึกอย่างสาบายสาบายถ้านึกแล้วไม่สาบายไม่ใช่นึกตั้งสาบายสาบายหรือจะทำความรู้สึกว่ามีบริกรรมนิวิตสิ่งเหล่านี้อยู่ในกลางทองเอาเท่าที่ได้นึกได้ชัดเจนแค่ไหนนึกออกแค่ไหนที่สาบายใจ เราก็เอาแค่นั้นไปก่อนเช่นบางท่านนึกได้โล,ลัวลังๆแงเราก็เอาแค่นั้นแหละแต่ต้องต่อเนื่องและสบายสบายต้องสบายต้องผ่อนคลายใจตัง้งใสใสใจเย็นเย็น อย่าลืมคำนี้นะจ๊ะนึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนอย่างง่ายๆอย่างสบายๆอย่าไปเร่งรีบจนเกินไปเพราะวัตถุประสงค์ที่เราทำอย่างนี้เพื่อให้ใจเรามาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ เพราะฉะนั้นเรานึกได้ชัดเจนแค่ไหนก็เอาแค่นั้นจะโลลัลางๆก็ไม่เป็นไรบางคนชัดมากบางคนชัดน้อยของใครก็ของท่านนะจ๊ะแต่ต้องสาบายสาบายและต้องนึกที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะให้ต่อเนื่องกันไป ถ้าเผลอเราก็นึกใหม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆแล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่งนุ่มเบาสบายได้บริกรรมภาวนาในใจว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สมาหังภาวนาไปไม่ช้าไม่เร็วนักในระดับที่เราสบายใจภาวนาไปอย่างสบายๆโดยให้เสียงของคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะมาจากที่ฐานที่เจ็ดตรงนั้นแหละสมาหัง สัมมาอรหังสัมมาอรหังภาวนาไปอย่างสบายสบายอกสบายใจใจปลื้มปลื้มใจเป็นสุขสงบเย็นในการภาวนาทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหังเราจะต้องไม่ลืมนึกถึงภาพบริกรรมมณีมิตร ที่เราคุ้นเคยนะจ๊ะจะเป็นดวงใสๆสจะเป็นองค์พระใสๆสหรือเป็นสีทองหรืออะไรกันแล้วแต่ก็ได้นะจ๊ะหรือประเดี๋ยวคุณหลวงปู่องค์ทองคำตรงนี้ที่ตั้งอยู่หน้าเรานีนะจ๊ะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่าเรานึกอย่างหนึ่งแล้วก็ไปเห็นอีกอย่างหนึ่งก็ไม่เป็นไร ช่นนึกถึงดวงใสๆเพชรใสๆได้กลับไปเห็นเป็นองค์พระหร,ห,รหรือภาพหลวงปู่ทรงคำก็ไม่เป็นไรเราจะเริ่มต้นนึกภาพบริกรรมนิมิตยอย่างไหนก็ได้แต่ว่ากลับเกิดอีกภาพหนึ่งก็ไม่เป็นไรแล้วก็ดูไปเรื่อยๆ เดิวไปอย่างสบายสๆแล้วก็สัมมาอรหังเรื่อยไปพร้อมผ่อนคลายแล้วก็ใจเย็นเย็นฝึกหยุดแรกนี้ให้ได้นะลูกนะไอ้ใจเย็นเย็นใจนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มถ้าสมมุติว่าเราทำถูกหลักวิชาดังกล่าวนี้นะจ๊ะ ที่เราไม่มองข้ามไปไม่ฟังผ่านไปเนี่ยมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่ใจเรานิ่งเริ่มนิ่งพองนีงเน่เรามีความรู้สึกว่าตัวเราเริ่มโล่งเริ่มโปร่งเริ่มตัวเบาๆเริ่มสบายสบายใจเรากริ้งกล้ง ู้สึกว่าเราชอบอารมณ์นะี้เนอยากอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆถ้าเรานิ่งในอย่างนี้นะจ๊ะพอการเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็นิ่งต่อไปเฉยๆเดี๋ยวภาพนั้นก็จะชัดขึ้นมาหรือเปลี่ยนสภาวะความรู้สึกหยับๆที่ร่างกายเรา ไปสู่สภาวะที่ละเอียดเหมือนหลุดจากกายหยาบแล้วก็กลมกลืนไปกับบรรยากาศคล้ายๆเราเป็นอากาศอากาศเป็นเราตัวโล่งว่างๆแล้วก็หายไปสิ่งที่เราทำคือนิ่งอย่างเดิมไปเรื่อยๆคือไม่ว่า อะไรมันจะเกิดขึ้นแล้วก็นิ่งอย่างเดียวหยุดนิ่งนี่แหละจะเป็นตัวสำเร็จให้เราได้รลุธรรมให้เราได้เข้าถึงพระธรรมกายที่เราเคยได้ยินได้ฟังนั่นแหละซึ่งมีอยู่ในตัวของเราโดยมีจุดเริ่มต้นที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็เพราะฉะนั้นตำแหน่งฐานที่เจ็ดตรงนี้สำคัญมาก เป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่ระสมมาสมพุทธิจาทุกพระองค์หรือพระบระโมโพธิสัตว์ทุกท่านเ mm hmm. มื่อใจท่านมาหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยพ mm hmm. ระมหาบุรุษทั้งหลายเนี่ย mm hmm. ท่านก็จะหลุดล่อนกับไปสู่ภายในจนกระทั่งพุอนุตตละสมมาสัมโพธิญาณ mm hmm. เป็นพระสัมมาสมพุทธิจ้า ทุกพระองค์จะใช้วิธีนี้ทั้งหมดเคยทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งหนึ่งอย่างเดียวทิ้งแม้กระทั่งชีวิตคือทิ้งหมดเลยทั้งชีวิตใจก็หลุดเข้าไปสู่ข้างในดิ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธิญาณเป็นพระสัมมาสมพุทธเจ้าทุกพระองค์เหมือนกันหมดเลย บรลุแล้วท่านก็นกลับมาสอนพระสาวกให้ไดททาา้ทำตามท่านและก็มีพระสาวกบรรลุทำตามท่านมากมายตามแต่กำลังบาร,รมีของแต่ละท่านเนพระสาวกท่านนั้นบ้างก็เป็นพระอรหันต์บ้างก็เป็นพระอาระาราน,ระนาคามี บ้างก็เป็นพระสกทาการมีบ้างก็เป็นพระโสดาบันบ้างก็เป็นโคตรภูบุคคลคือเห็นพระธรรมกายตลอดเวลาหน้าทักย่อนก็ห้าวานิไนัยโดยบ้างก็เป็นชาลาพีบุคคลคือมีฌานเข้าถึงกายอรูปภูมิเข้าถึงกายรูปภูมิป็นต้นอย่างนี้นะจ๊ะ แต่วิธีการทำแบบเดียวกันนั่งสิ้นเพราะฉะนั้นหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้สิ่งสำคัญทีเดียวจะหลุดหลอดพ้นจากความทุกข์โรม,มานของชีวิตเข้าถึงความสุขอันยิ่งใหญ่ใจก็ต้องหยุดนิ่งตรงนี้จะหลุดพ้นจากวิบาก,กรรมวิบาการใจก็ต้องหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้จะหลุดพ้นจากกิเลสอสวะ คนวัตตะเขาต้องหยุดนิ่งตรงนี้เพราะฉะนั้นใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับทุกๆชีวิตโดยเฉพาะผู้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ภารกิจที่สำคัญคือมาทำใจหยุดใจนิ่งในเองเพื่อที่จะได้สลัดตนพ้นจาก กองทุกความทุกทั้งหลายเข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกภายในที่แท้จริงและกระทำพระนิพพานให้แจ้งนี่คือวัตถุประสงค์ของชีวิตมนุษย์ทุกคนในโลกเพราะนั้นหยุดใจนี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่รู้ทุกคนต้องให้ความอใจใส่ ให้ใจหยุดใจนิ่งไปที่ตรงนี้ใจหยุดได้มาแล้วก็เป็นอิสรภาพคือมันจะตอกโสนกลับเข้าไปสู่ภายในลดพ้นจากความทุกข์ทรม,มานของชีวิตได้ก่อถึงความสุขที่แท้จริงลุดพ้นจากความมืดไปสู่ความสว่าง พปกติมนุษย์หลับตาแล้วจะมืดแต่หยุดนิ่งในสนิทหลุดเข้าไปเมื่อไหรก็จะสว่างแล้วก็เป็นอิสรภาพจากการไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยก็จะเข้าไปเห็นสิ่งที่มีอยู่ภายใน,ในเห็นแจ้งเห็นภาพต่างๆของดวงธรรมก็ดีกายกายก็ดีรธรรมกายก็ดี จะรู้จากสภาวะของความไม่รู้มาเป็นผู้รู้เื็นเรื่องราความเป็นจริงของชีวิตอะไรต่างๆเราจะเป็นอิสรภาพจากความไม่รู้ไปสู่ความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจง้งอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะเพราะนั้นใจหยุดนีประเดี๋ยวคุณหลวงปูท่ทึงบอกไม่ใช่ของพอดีพอลายเนะี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ลูกทุกคนต้องให้ความสังเวีนต่อสิ่งนี้ควบคู่กับชีวิตประจำวันจึงจะถูกหลักวิชาที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พอภรพพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้ลูกทุกคนหยุดใจนิ่งนุ่มอยู่ใน่ศูนย์กลางกายอย่างนี้แหละประคองใจเดริกรรมภาวนาสัมมอรหัง สมาหรังสมาหังเลื่อยไปเลยดังนั้นเวลาที่เลยอยู่ก็ประคองใจให้หยุดนิ่งกันนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบ